สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ก็ขอเริ่มกันที่บอลถ้วยอังกฤษคาราบาวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็ปรากฏว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป ห้าหนึ่ง ฮะเจ้าบ้านได้ประตูจากโดมินิก สบอสไลเคอร์ติสโจนเหมาสอง โคดี้กักโป แล้วก็โมซาลาส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากเจอร์ลอดโบเว่นครับลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ซึ่งผลประกบคู่ในรอบตัดเชือกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมิดเดิลสโบจะพบกับเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับฟูลแลมครับแบ่งเตะเป็นสองเลกเลกแรกเตะช่วงวันที่ แปดถึงเก้า มกราคมนี้และเลกที่สองเตะช่วงวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้นะฮะ ไปกันที่บอลถ้วยฝั่งอิตาลีนะฮะโคปป้าอิตาเลียรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อคืนนี้อินเตอร์มิลานก็แพ้ให้กับโบโลญญาไป หนึ่งสอง นะฮะก็ไปยิงกันในช่วงต่อเวลาพิเศษครับอินเตอร์นำไปก่อนจากคาร์ลอสอากุสโตก่อนที่โบโลญญาเอาคืนทีเดียวช่วงท้ายจากแซมบูเคมาแล้วก็ดอนเอนดอยนะครับผมทำให้อินเตอร์ตกรอบโบโลญญาไปต่อ ส่วนอีกสี่คู่ที่เหลือของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโคปป้าอิตาเลียเนี่ยก็จะเตะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนะฮะก็จะมีเอซีมิลานเจอกับกายาลี่อตาลันตาพบกับซาซูโรโรม่าพบเครโมเนเซ่แล้วก็ยูเว่เจอกับซาแลนิตาน่า กลับมาดูกันที่บอลลีกกลางสัปดาห์ฮะลาลิก้าสเปนนัดที่ สิบแปด มี สาม คู่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไป สามสอง ครับเจ้าบ้านได้ประตูจากลาฟินยาแล้วก็เซกิโรเบโตเหมาสองส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเลโอบาติสตาแล้วก็เอ็ดการ์กอนซาเลส แอตเลติกบิลบาก็เฉือนเอาชนะลาสพามัสไป หนึ่งศูนย์ จากอูไนโกเมส บีลิวเฉือนเอาชนะเซลตาบิโกไป สามสอง เจ้าบ้านได้ประตูจากอัลฟอนโซเปโดซาอิซาเมนดี้แล้วก็จุดโทษของดานี่ปาเลโคส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากอนาตาซิออสดูวิกาสแล้วก็จอร์แกนสแตนลาเซน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้งหกทีมที่เพิ่งเตะจบไปเนี่ยบาร์ซ่าอยู่ที่สามมีสามสิบแปดบิลบาอยู่ที่ห้ามีสามสิบห้าลาสพามัสอยู่ที่เก้ามียี่สิบห้าบีลิวอยู่อันดับที่สิบสามมีอยู่สิบเก้าเซลตาบีโกอยู่อันดับที่สิบแปดมีสิบสามคะแนนส่วนอัลเมเรียก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายมีห้าคะแนนเหมือนเดิม ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมที่ซัดไปสิบสามประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีอีกสี่คู่กาดิสเปิดบ้านเจอโซเซดัดเลเบติสพบคิโลนาอาราเบสเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็มายอร์กาเปิดบ้านเจอโอซาซูนา ไปกันที่ฝั่งเยอรมันฮะบุนเดสลีกานัดที่ สิบหก นะฮะอูเนียนเบอร์ลินก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคโลนไป สองศูนย์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มโบคุม สี่ศูนย์ แฟรงก์เฟิร์ตเฉือนเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป สองหนึ่ง ไฮเดนไฮม์เฉือนเอาชนะไฟรบวก สามสอง สตุตการ์ดเอาชนะเอาส์บวกไป สามศูนย์ ส่วนวอล์ฟบวกแพ้บาเยิร์นไป หนึ่งสอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป สิบหก เกมเนี่ยอันดับหนึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเก็บไป สี่สิบสอง คะแนนอันดับสองไบเยิร์นสามสิบแปดอันดับสามสตุตการ์ดมีสามสิบสี่อันดับสี่ไลป์ซิกสามสิบสามอันดับห้าดอร์ทมุนด์ยี่สิบเจ็ดอันดับหกถึงแปดครับแฟรงก์เฟิร์ตฮอฟเฟนไฮม์ไฟบวกมีทีมมายี่สิบสี่ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับไมโคโลนดามสตัดมีสิบคะแนนเท่ากัน ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นที่ซัดไปแล้วยี่สิบเอ็ดประตู ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของบุนเดสลีกาก็จะเป็นนัดที่ สิบเจ็ด ครับกลับมาอีกทีปีหน้าครับ ขอพักหนีหนาวแป๊บหนึ่งนะฮะ คือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมก็จะมีบาเยิร์นเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์ ดึกๆวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม เอาส์บวกเปิดบ้านเจอไบเออร์ โคโลนพบไฮเดนไฮม์ ไฟรบวกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ไมเจอโวล์ฟบวก ไลป์ซิกพบกับแฟรงก์เฟิร์ต ดาร์มสตัดเจอดอร์ทมุนด์ฮะ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมมีโบคุมเจอเบรเมน แล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพบกับสตุตการ์ด บินกันไปที่ฝรั่งเศสครับ ลีกเอิงนัดที่ สิบเจ็ด มีเบรสเปิดบ้านถล่มลอริยองไป สี่ศูนย์ เครมองฟุตแพ้ให้กับแลนไป หนึ่งสาม ลียงเฉือนเอาชนะน้อง หนึ่งศูนย์ มงปริเย่เสมอกับมักเซย หนึ่งหนึ่ง นีสเอาชนะลองไป สองศูนย์ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็เอาชนะเม็ดไป สามหนึ่ง แรงเฉือนเอาชนะเลออาฟ หนึ่งศูนย์ สตาร์บูกเอาชนะลิวไป สองหนึ่ง ส่วนตูลูสแพ้โมนาโก หนึ่งสอง ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บไปแล้ว สี่สิบ คะแนน อันดับสองนี้ สามสิบห้า อันดับสามโมนาโก สามสิบสาม อันดับสี่แบรสมี สามสิบเอ็ด อันดับห้าลิว ยี่สิบแปด อันดับหกเป็นมักเซยมี ยี่สิบเจ็ด ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับสิบหกตูลูสมี สิบสี่ อันดับสิบเจ็ดลอริยง สิบสอง แล้วก็บ๊วยเป็นเครมอฟุตที่มี สิบเอ็ด คะแนน และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับลีกเอิงนัดที่ สิบแปด นี่ก็เบรกหนีหนาวเหมือนกันนะ คือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมมีมักเซยเปิดบ้านเจอกับสตาร์บูก ค่ำๆวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมโมนาโกเปิดบ้านเจอแรงแล้วก็แลนพบกับนีส วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมลิวเปิดบ้านเจอลอริยง แบรสพบกับมงเปริเย่ เมดเปิดบ้านเจอกับตูลูส น้องพบเครมองฟุต เลออาร์เปิดบ้านเจอลียง แล้วก็ลองจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง